ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ระบุเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กดตัวไปหนึ่งตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับผลได้ตรงให้ต่ออาร์เซนอลไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมแมนยูบุกมาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมาสี่วันติดๆแล้วด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ แอท ที ดี เก้าเก้า ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับ มาดูสำหรับเกมคืนนี้หนึ่งคู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับลีดยูไนเต็ดนะครับเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของลีกนะครับส่วนลีดอยู่อันดับที่สิบหกของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าลีดเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาดูฟอร์มสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะหนึ่งนัดและเสมอไปสองนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่ามาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มดูโอเคเลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างลีดสามนัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาสองนัดและแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับในนัดล่าสุดเปิดบ้านเบียดเอาชนะฟูลแลมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มดูดีเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันจะไม่บบสี่ห้าหนึ่งนะครับตัวหลักๆก็จะมีเจมส์การ์เนอร์แจ็คกรีลิชและก็เทโนเบรี่นะครับส่วนทีมเยือนอย่างลีดจะไม่บบสามห้าสองนะครับนำทัพมาโดยอีธานแอมปาดูโนอาโอคัมฟอร์และก็โดมินิกกาเวิร์ดเลวินนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นเอเวอร์ตันเปิดราคามาต่อปอปอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างลีดมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เต็มที่น่าจะจบด้วยผลเสมอกันไปมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นผลตรงให้รองลีดยูไนเต็ดไปในราคาปอปอนะครับยังมีครั้งนะครับฟันตรงให้รองลีดยูไนเต็ดไปในราคาปอปอนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ